นี่แหละ
Nammon น้ำมนต์ครับ น้ำมนต์ครับ ว้าย ว้าย น้ำมนต์ครับ น้ำมนต์ครับ <laughs> ดู ดูแม่กำลังกินส้มตำอยู่เลย ลูกก็หาวดองดองห้าวดองดองห้าวดองดองเอาอะไร เจ้ายาดมจากพ่อ เอายาดมกับพ่อเอาไปให้ไปเลย อย่ากินนะ มันไม่ใช่ของที่เราต้องกินนะมันไม่ใช่ของเด็กที่กินได้นะ อย่าเด้จะไปกินเด้ ติดข้อแล้วหัน ยากเด้ โอ้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยโอ้ยของข้า มันเป็นของข้าเอา เกิดศึกแย่งยาดมกันแล้วครับ เกิดศึกแย่งยาดมกันแล้ว เอามาให้พ่อ ไม่พอกันแล้วลูก Nammonเอามาให้พ่อกัน เกิดศึกแย่งยาดมกันแล้ว มันคือยาดมของพ่อเอามา เอามา เอามา เอามาเร็วๆ อืม เอายาดมมา บอกยาดมพ่อมา ยาดมพ่อ เกิดศึกแย่งยาดมกันแล้วนะครับ มา <laughs> เอ๊ะน้ำมนต์นี่ <laughs> มันคือของข้า ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่โอ้ ไม่น้ำมนต์ไม่เอาเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  มันคือยาดม เอา หนีเฉยวะหนีเฉยวะ เอา เอาเอา เอาเอา ศึกนี้ต้องอีกยาวไกล ศึกนี้ต้องอีกยาวไกล ไอ้แม่ เอาเอาได้ยาดมมันนี้เลยวะ ได้ยาดมมันนี้กันเซวะ อืม อืม โอ้ยผมปึงเซงอยู่ มาไม่พ่อมาเอาให้พ่อเร็วๆเอาให้พ่อมา เอาให้พ่อเร็วๆ มันบ่แมนของเด็กน้อย
ปลามันกันสิเน่าวะ อันนี้ตู้เย็น
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย มันก็ ปล่อยไป จบกันยาดมนี่เป็นของข้า ยาดมนี่เป็นของข้า บ๊ายบายค่ะโอ้ยบ๊ายบายค่ะก่อนบ๊ายบายค่ะ เฮ้ยเป็นไม่มูเลนนะ เป็นไม่มูเลนนะ บ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบาย โชว์รักยิ้มหน่อยเราเอาโชว์รักยิ้มหน่อย
แล้วก็ดีอย่างหนึ่งตู้เย็นนี่มันเย็น
โชว์รักยิ้มหน่อยเรา
เย็นดี ตัวนี้
โอ้รักยิ้มเสียไปใส่วะ โอ้